ก็นำลงใส่หม้อครับ ไม่ได้ถ่วงน้ำนะครับ เดี๋ยวเดือดปุ๊บก็กินได้แล้ว เมนูบ้านสวนเราครับล้นละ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  โชว์ เอาละครับ
โอ้ยมีจาวด้วย
นี่ โหมีจาวด้วยนะครับจาวตาลเอ้ยจาวมะพร้าว
โทษทีแต่ใช้ไม่ได้
ครับผม ใช้ไม่ได้
ครับ
เน่า ขั้นตอนต่อไปครับขูดมะพร้าวครับพี่น้องครับ ขูดแล้วก็มาคั้นทำน้ำกะทิครับ ไม่ง่าย แต่สิ่งที่ได้นอกจากอาหารอร่อยแล้วเป็นการออกกำลังกายด้วยนะอาจารย์นะ
ใช่ได้ feel ได้ feel
มันจะ
กะทิสด
กะทิสดครับ กะทิสด นี่ ขูดเข้าไปครับกะทิสดครับ นี่ธรรมชาติดีดีธรรมชาติธรรมชาติดีดีธรรมชาติดีดี
เด็ก เด็กรุ่นใหม่ๆขูดไม่เป็นแล้วนะ
เด็กรุ่นใหม่ๆไม่รู้จักแล้วกระต่ายขูดมะพร้าว เพราะใช้เครื่องนะปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยนะ
ที่กล่องอย่างเดียวไง
กะทิกล่องกะทิกล่อง ไม่เป็นไรมันตามยุคตามสมัย แต่ถ้ามาบ้านสวนเราก็ต้องขูดแบบนี้นะครับ พอเดือดได้ที่น้ำกะทิเดือดได้ที่เราก็นำ
มันเทศ
มันเทศมันเทศที่ดำเนินสะดวกที่เขาบอกอร่อยมาก ปลูกเองอีกซะด้วย
ปกติจะใช้พระเทศนะเนี่ย
<laughs> นะครับแล้วเราก็นำลงใส่หม้อครับ ไม่ได้ถ่วงน้ำนะครับเดี๋ยวเดือดปุ๊บก็กินได้แล้ว เมนูบ้านสวนเราครับล้นละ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  เยอะไหมอาจารย์
ก็เยอะ
เดี๋ยวมันยุบลงเองใช่ไหม นี่แหละครับโอ้หอมอ่ะ กะทิสด
กะทิ
บ้านๆอย่างนี้หอมมากเลยนะ
ใช่ใช่
อุ้ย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 สุดยอดอ่ะบุญเดชะบุญนะมันให้ผมลอง
เออที่หลังซื้อมาทำไมถ้ามันทำอะไรไม่ได้
ผมก็บอกเฮ้ยน้องช่าง ทำไมมันซูมไม่ได้อะไรไม่ได้ไม่ชัดเลยโอ้ครับมันเป็นกล้องที่แบบ
เราเล่นตัวเก่าเราไม่ดีกว่าใช่ป่ะ
ใช่ ไอเราเห็นเราก็อยากซื้อเพิ่มไงอาจารย์ นี่วันนี้ผมมาถ่ายอาจารย์เนี่ยมา2 ตัวเลยนะ
เฮ้ยพี่ตกลงว่ากล้องที่บ้าน
เดี๋ยวเดือดปุ๊บก็กินได้แล้ว เดี๋ยวเดือดปุ๊บก็กินได้แล้ว เมนูบ้านสวนเราครับ